หวัดดีจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่นางจะพามาขายขวดเด้อจ้ะเด้อ นี่เลย รถขวดเฮา ไปเบิ่งกันจ้ะ ว่าจะได้จักบาทเนาะ มันจะมีหม่องหยอดจ้า จะพาไปขายขวด ไปดูกันจ้ะ ก็จะหยอดไปเรื่อยๆ เงินก็จะขึ้นหม่องนี้จ้ะ ตู้เฮาก็หยอดเข้าไปหม่องนี้เลย จะแล่นเข้าไป หยอดไปเรื่อยๆ ก็จะเบิดแล้วจ้ะ นี่ขวดใหญ่แบบนี้ได้ 15 บาทเลย 15 บาทนะคะ ว่าแต่มีตัวหนังสือแบบนี้เป็นตัว C จ้ะ ได้ไปเลย 15 บาท มาลุ้นกันจ้าว่าตอนแล้วสิได้จักบาทเนาะ ตัว A เนี่ยจ้ะ ต้องมีแบบนี้ยังค่อยขายได้นี่ ตัว A จะได้ 4 บาท 80 สตางค์จ้ะ ตัว B เนี่ย ตัว B ก็จะได้ 6 บาท 7 บาท 15 บาทบ้านเรา ถ้ามีแต่แบบนี้ก็ขายบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องมีตัวหนังสือตัวนี้นำ นี่ กลมๆ นี่ค่อยขายได้ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ตัวอย่างที่แบบเฮาบ่ได้ตังค์เนาะ จะบ่มีตัวหนังสือติดนี่จ้ะ มีแต่บาร์โค้ดก็จะบ่ได้ตังค์ เขาก็มีหม่องให้ทิ้งจ้ะ ทิ้งลงในถังขยะจ้ะ ถุงเฮามีหม่องให้ทิ้งคือกัน เฮาก็เก็บทิ้งลงไปในถังขยะให้เบิดจ้ะ เดี๋ยวล้างมือก่อนจ้ะ หม่องขายก็มีหลายตู้จ้ะ พุ้นน่ะ สี่ตู้เรียงกัน มีหม่องให้ล้างมือพร้อม เสร็จแล้ว เอารถไปเก็บก่อนจ้ะ จ้า ที่ขายได้เมื่อกี้เนาะ 336 บวกกับ 14.50 ก็สิเป็น 350 50 สตางค์จ้ะ กะจะไปแลกเป็นเงินเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิย่างไปแลกพู้น มันสิมีเคาน์เตอร์ให้แลก เข้าไปแลกจ้ะ เฮาบ่แลกก็ได้เด้อจ้ะเด้อ เอาไปจ่ายเป็นแทนเงินเลยก็ได้จ้า ถ้าเฮาจะซื้อของเนาะ แต่แม่นางจะแลกเป็นเงินจ้ะ เพราะซื้อแล้วของ ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเงิน เฮาก็ไปเปลี่ยนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เขาจ้ะ กับแคชเชียร์นั่นล่ะจ้ะ โอเค เฮามาเบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยวจะรวมให้เบิ่งว่าได้เงินไทยเป็นเท่าใดเนาะ มาฮอดเฮาก็มากดเอาบัตรคิวจ้า แล้วก็ยืนรอ เขาก็จะเอิ้น รอแป๊บหนึ่งจ้ะ จ้า ขายขวดแล้วแล้วจ้ะ มาเบิ่งกันว่าได้เท่าใดเนาะ ก็ได้มา 350.50 350.50 จ้ะ ตีเป็นเงินไทย ก็จะ 1,750 กว่า เพราะตีเป็นเรทเงินไทยตอนนี้ 5 บาทเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ 1,700 จ้ะ ตีไปซะ ตัวเลขกลมๆ กะ 1,700 เนาะ 1,700 บาทจ้ะ นี่แหละจ้า ขายขวดอยู่นี่ก็จะดีอย่างหนึ่ง มันมีตู้ให้หยอดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หยอดลงไป เขาก็จะมีป่อง มีอันบิลมาให้ เฮาก็ไปเอาอยู่อันเคาน์เตอร์เขาเลยจ้ะ เฮาไปแลกอยู่เคาน์เตอร์เขาได้เลย เฮาก็บ่จำเป็นต้องรอรถมาซื้อคือบ้านเฮาจ้ะ อยู่นี่ก็สบายแบบนี้ล่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปหาลูกชายละบัดนี้ เพราะว่ามื้อนี้จะออกไปยามลูกชายจ้า ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่บ้านผู้เดียว บ่ทันได้ออกไปยามเพิ่นแบบเป็นทางการ มื้อนี้เลยเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินไทยมาฝากลูกนำจ้า แล้วก็ได้ข้าวพร้อม แนวกินพร้อมจ้า มาฝากลูก นี่แหละจ้า ขายขวดได้ 350 เฮาก็ตีเป็นเงินนี่ละ 1,700 บ้านเฮาเนาะจ้ะ กะ บ่ต้องคิดหยังหลายก็คิดแค่ว่า ตีเป็นเลขกลมๆมาโลดกับ 1,700 จ้ะ ก็คือก็ดีอย่างหนึ่งอยู่นี่ขายขวดเขาบ่ได้ถ่าคือบ้านเฮาเนาะ บ่ได้ถ่าให้รถมาแล่นซื้อคือนำบ้านเฮาน่ะจ้ะ จะมีหม่องให้หยอดจ้ะ นี่แหละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กดติดตามแม่นางแหน่จ้า คลิปนี้เป็นคลิปขายขวดแล้วจ้ะ <laughs> พ้อกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นางแหน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจไว้เฮ็ดคลิปข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ขับรถอยู่ก็สวัสดี